สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมเหมือนเดิมอีกแล้ว IMPERIALX วันนี้ก็กลับมากับเกมเดิมนะครับผม Inazuma Go Striker 2013 นั่นเอง เดี๋ยวลิ้นพันละ เฮ้อ เรามาลุยกับทีมของวิดีโอดีกว่านะครับผม ตามจริง อัดไปแล้วล่ะ แต่ว่าไฟล์มันพังนะผมเล่นไปถึงทีมเอ็ดการ์แล้วเลยนะ
さあ、試合前の準備だ。
เนี่ยตอนเนี้ยผมก็เลยซื้อตัวมาแล้วเป็นจัดเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะ ผมแบบเซ็งมากบอกไม่ถูกอะไฟล์มันแบบเหลือแค่แบบว่า 2-3 นาทีตอนที่ผมพูดเปิดคลิปแล้ว โปรแกรมมันก็ไม่ได้อัดต่อนะ
試合開始だ。
มา ถล่มไป8-2มั้ง เซ็งเลยผมไฟล์หาย ว่างๆก็แวบๆมาดูนะผมเพิ่งจะว่างนะตอนนี้ <coughs> ช่วงนี้ก็เปิดเทอมมาแล้วก็ สู้ๆกันนะทุกคนผมด้วย อยู่แต่สวนนะผมไม่มีคอมอัดคลิปเป็นงานอดิเรกลงเล่นเลยนะ ใคร ชอบความเลื่อยเปื่อยผมก็ฝากกดดูกดติดตามให้ผมด้วย มันก็ต้องกดดูแล้วถ้ามาขนาดนี้นะ ฝากกดติดตามมาให้ด้วยครับผม ผมก็เป็นพวกเกมเมอร์สายงบน้อยแหละ มันก็หายาก
両者とも一歩も譲らない。
เรา
スパイラルドロー。
ไม่มีฐานคนดูนะฮะ แต่ผมก็พยายาม ทำลงเรื่อยเพราะว่าความฝันผมก็อยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ว่า <laughs> skill อะไรผมไม่มีนะ เนี่ยเอาวิดีโอยิงเลยโอดินซอส ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมไม่ว่าจะลงเกมอะไรก็ ฝากด้วยครับ ตัดต่อไม่ค่อยเก่งด้วย ถ้ามี FPS ตกก็ขออภัยนะผมคอมผมไม่ค่อยดีละ มันชอบดูดลงไปนะ 1-0 ครับผม โอดินซอสเข้าไป ดาบของโอดิน นี่เรารออยู่ละ
行かせないよ。
ส่งแล้วแต่ไม่ทัน
フォトンフラッシュ。
แฟลต เอ้า กดเสียบผิดตัวครับผม <coughs> ผมอยากยิงชัวร์ๆใกล้ๆนะ เลี้ยงติดเลี้ยงเล่นนานไปหน่อย เผื่อมันวิ่งมาชนเฉยๆไง โอ้โห ใช้ให้หมด บาเลีย
行くぞ。
ใช้ให้หมดใช้ให้หมด บาเรีย เอ้าอ๋อสเปซอีกตัวโดนไปด้วย ไม่ต้องเล่น ใช้ให้หมดใช้ให้หมดมา บาเรีย เออใช้ให้หมดใช้ให้หมด
ブレードアタック。
<coughs> บูเลตคัต แต่มันเป็นสายฟ้านะ
行くぞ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 。
โอ้ โห อันนี้กองหลังนะผมสวนเลย ถ้าเราชนะอยู่แล้วถ้าเลี้ยง
ブリタニア
บีทันเนียมคอร์ส ส่งไกลครับผมส่งไกลส่งไกลริโอวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหเปิดโหมดโหดเลยเหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะอันนี้ภาษาบอลนะผมไม่เก่งบอลซะด้วยสิ หมดแล้วนี่ท่าป้องกันเราอะฮะโอ้โหเฮ้ยนี่ขนาดงัดบอลลอยมันยังไอ้นี่ได้กันเลย กองหลังเอาไปไหนบอลน่ะอันนี้เอาไปอีกแล้ว What the fuck โดดหลบได้ อยู่ไว้ฮัลโหลเฮ้ยไม่ทัน52แฟนทอมไกอา โอ้ยยื้อนานทีพีลดไหมเนี่ยลดอยู่แล้วล่ะ โอ้113เลยเหรอ เขาเปิดโหมดโหดไป2รอบผมยังไม่ได้เปิดสักรอบเลย ยิงหน้าประตูแหละโดนแล้วล่ะลูกเนี้ย ใช้กันซะให้หมดท่าป้องกันอะจนท่ามันจะรีกลับมาแล้วมั้งเนี่ยผมโยกไปโยกมา2-0ครับผม ไปกดข้ามรัวๆ <coughs> คลิปยังอัดอยู่ไหมโอเคโปรแกรมทำงานอยู่ดีมากๆ อ่าฮะตัดนี่เลยนี่ตัดกันแบบนี้แหละ
俺だってやれる。
ยิง ชื่อท่าก็จำกันไม่ค่อยได้นะ Revolution ประสาน3คนมา โดน 3-0 ครับผม ข้ามข้ามข้าม ใกล้หมดครึ่งแรกแล้ว โอ้ชาร์จเวลหนึ่งตรงนี้เลยเหรอ อีวิลช็อต โอ้โห ไม่ทัน เวลหนึ่งสวนไปเลย ประมาทหน่อย แต่ยังไงเราก็นำ ใช้ให้ครบทุกท่าครับผม Burning Cast
キーパー止めた。これはファウルを取られました。さあフリーキックで試合再開です。俺たちの力を見せてやる。さあロスタイムに入ります。
ยิงตรงนี้เลยแล้วกัน อยากให้ตัวนี้ยิง Extender Zone เลี้ยงต่อเดี๋ยวไม่ได้ยิงนะ น่าจะโดนแย่ง โอ้เนี่ย กลางโลกกันเต็มเลยวะ วิ ท่าเวล3นะ อย่าบอกนะท่าป้องกันมันก็เวล3เหมือนกันนะ
俺たちの力を
เอาเลย เอาเลย
フォトンフラッシュ。
แฟลชแฟลชแฟลช เปิดโหมดโหดเบียดแม่งเลย ครึ่งแรกยิงไป3-0นะเราไปต่อครึ่งหลังเลยดีกว่า ไปต่อแบบไม่สนใจ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาเทนมาร์กอยู่ตรงกลางแล้ว แต่ต้องหลังจากคลิปเอ็ดการ์นั่นเลยนะ ติดได้อย่างไร เรียกว่าสไลด์แหลกลานนะฮะ ขอเวลานอกรอเลยแล้วกันนะวิดีโอยิงตรงนี้เลยจะโดนแย่ง น่าจะโดนข้างหน้า ชาร์จท่า3ไม่ขึ้นนะ โอดินซอส ไปแล้ว กำแพงยักษ์ ยิงกะวอ
行くぞ、止める、行かせない。
โอ้โห ติดอาวุธล่าอวตาร
ブリューンヒルデアームドディープミスト。
โคตรโกง ตัวละครที่อยู่ในสนามแล้วนี่เป็นแบบว่า ตัวละครภาคหนึ่งเลยนะ ของเอ็นโดนะ เราเล่นเอาร่างอวตารภาค3มาเล่นเลย ยิงตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวโดนสไลด์ <coughs> ต้องรีบเปิด Revolution ยิงกะบอล ตุ่ม หาย กองกลางเหรอ นี่ก็เป็นมิดฟิลด์อยู่แล้ว <coughs> เมื่อกี้ขอเวลานอกนะ มา ลุยกันต่อ
オルフェンスのキックオフで試合再開です。
ห้าเวลหนึ่งอีกแล้วเหรอ มันมั่นใจไปจากไหนกันวะ อีวิวช็อต เรียกชื่อท่ามั่วไปเลย เวลหนึ่งก็ใช้เวลหนึ่งรับเอา อยากประมาทบ้าง
キーパー止めた。
โอ้ มันก็ใช้อ่ะ เอาที โอ้โห เอ้า เราเปิดโหมดโหดเหมือนกันทำไมเราปิววะ
キーパー止めた。
<coughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย คุณเกรียนผมละ
クロスドライブ。
คอสได
凄まじい威力だ。
ไม่รู้นะผมมั่วชื่อท่านะ มือหนึ่งเนี่ยยามหน่อย เบอร์ดี้แคท
キーパーナイス
อิชิกิผมก็ได้ยิงไปเนี่ย ชาร์จตรงนี้แล้วกันเมื่อกี้ก็ไม่ได้ยิงใช่ไหมล่ะ ชนกองหน้าอีกฝั่งละไอ้ชนกองหลังผู้ผิด ยิงเลย <coughs> กำลังเลี้ยงพอดี เทพปีศาจบุซาชิ ปั๊มพลัง เอ้ย ปั๊มไม่ทัน ทันไหมทัน ทัน โอ้ มีกระตุกนะฮะ 3 ทีทันไหม 3 ที ไหนก็เข้า ปั๊มพลังได้อีก โอ้ FPS หน่วงจัด อุ้ย อุ้ย ตอนผมอัดคลิป part ที่แล้วมันไม่มีท่านี้ อันนี้เป็นท่าเวล2ป่ะเนี่ย TP ไม่พอนะ ตอนผมอัดคลิป part ที่แล้วมันใช้แต่ นี่อย่างเดียวเลย ท่า1กับท่า3ส่วนมากใช้แต่ท่า3นะ อุ้ยแปลกดีว่ะ
行くぞ。よし、上がるぜ。
อ้าวแล้วเท็นมะกูยืนมองบอล ไปไหนอะโดนเราปะ ไปโดน
シュートだ。
อ๋อ กระสุนวงจักร
これは止められない。
อย่างหยามเวล1รับเลย ยิงเวล2มาเราใช้ท่าเวลเลยทักอย่างระเบรกเวล2เหมือนกันมั้ง เราจะใช้ท่า1รับได้นะฮะ ทีมเวิร์กว่ะโอ้โห สุ่มเสียบ3คนนะฮะผม เสียบหมูเสียบหมู โอ้ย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  นั่นมันท่าลวงตานั่นเองนะฮะ นี่ไม่ต้องยิง สวยงามจัด ทำอะไรอ่ะ โอ้ยตอนนี้มีท่ายิง เฮ้ยอัดหน้าเลยวะ อีวิลช็อตโต้ เวล2ให้ แฟนทอมไกอา หมดโหดจะไม่หมดอีกเหรอครับ หมดเถอะหมดสักทีนะ ตามจริงอะนะ ต้องยิงครับมันประสานกับใครวะผมจำไม่ได้ท่าผม ใส่มา ผู้บรรเลงมาเอสโตร ฮาร์โมนิก ฮาร์โมนิกสึ เก่งกะว้าว ใครเปิดท่าแย่งมันก็ได้ยินเสียงนะ
オルフェンスのキックオフで試合再開です。
เอ้า ยิง Devolution หรือ Evolution วะ Devolution ตัว D Devolution รับเลยเต็มที่นะฮะฝั่งนู้น70สกอร์กับเท่าแบบเก่าแต่อันเก่าโดนไป ผม8อีกฝั่ง2
オルフェンスのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
ชินโดเหลือ5
守りを固めろ。
よし、僕だって。
一方的な試合になってきました。
นี่ ขอแค่ได้ใช้นะ บิทเนียมคอส
ここは鮮やかに突破した。
เสลียงผาหน่อยแย่งคืนแม่งเลยแล้วกันแพ้อีก สาววิ่งออกมาถึงตรงนี้เลยเหรอ
まさに鉄壁のディフェンス。
โอเคโดนประสาน3คืนว่ะ โอ้โห คีโนะกูไม่เคยอยู่ตรงหน้าเลยเว้ย หัดแห่งชีวิต right hand
さあ後半終了。
อะไรอ่ะเฮ้ยมงมาได้ไงมงอะ
再開です。
โอ้โห เจอชินสุเกะแย่งเลย คัดดีเฟนส์
ここは止めた。
โอ้โห อ้าวมีเหมือนกัน เอาดี โอ้โห วิ่งไม่ทันตัววิดีโอหรอวะ โอเค มันไม่มีเกรดยิง โยนไปนู่นแม่งเลย ไม่รู้ตัวนี้ต้องได้ยิง ผมมองแมปข้างล่างละ พุ่งยิง ตัวนู้นมีท่าป้องกันอยู่ Extender Zone ท่าก็แรงแต่ว่ามันรับได้ตลอดเลย ผมจะไม่ไข่แตกนะ
ここで試合
สวยงามครับผม
見事な勝利です。両者ともに気力を振り絞った実況は角間啓太でお送りしました。
7-0ครับผมเรียบร้อยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามมาด้วย กระตุกอีกแล้ว แต่ก็น่าจะเป็นเกมนี้แหละ <laughs> ตอนนี้ผมไม่มีเวลาว่างทำอะไรนะผมก็ลงเป็นงานอดิเรกแหละ ใครชอบความได้ไปก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้าเกมฟรีเกมเดิมครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ